ยา
สวัสดีค่ะอยู่กับวิมิว channel นะคะ แล้วก็อยู่กับอี
มอมินนี่นี่ channel ชื่อว่า แมงเกิลจัง channel โอเค จบ
โอเคเข้าใจนะคะ วันนี้ไอวีก็จะมาเล่นเกม อะไรวะ แต่งตัวในโทรศัพท์ อ้าว แล้วกูจะแต่งเป็นใครล่ะ เราจะแต่งเป็นใครดี
เอาเนี้ยเอาเนี้ย
ไม่ คือจะแต่งใครก่อน
แต่งใครก่อนก็ได้
อันนี้คือผิวใช่ไหมแก้ ใช่ลืมไปคุโรคุโร แก้เพื่อน โอเค เขียวไปว่ะ อย่างนี้แหละ ตามมันสีอะไรวะ สีน้ำตาล สีส้ม ไม่เอาดีกว่า ไม่เอาคุโรดีกว่า เอาคุณแม่แน่ วันนี้ตาสีอะไรนะ สีแดงใช่ไหม
ทำไม เมนี่ ใครวะ
ก็มินก็เอ้ยไม่ใช่ก็ อะไรนะแมงก็เจแนล
ไอตูดทำไมฉันไม่งานตูด
แล้วจะทำไมอ่ะ ก็นี่มันอะไร ก็นี่มาเพิ่งแต่งนี่จะเอาอะไรสักไหม
เอาดิเป็นรูปอะไร
อย่างมินี่ตรงนี้
โอ้ย
<laughs>
ไม่เอา ไม่ใช่แมวนั่นแหละเขาชอบ
ขาวไปวะ เสร็จแล้ว
แก้มแก้ม
ต่อไปผมเจ๊เอาแบบไหนดีนะ นี่ดีไหม ปัดเป๋ ม้วน
เขาเป็นผมตรงมาเลยนะ
รู้ไง ถึงเรียกยากไง ผมสีอะไรนะลืม
ผมสีอะไรรู้ไหม ดำ
ฮะ
ดำ
สีดำ
ผมสีดำ
แล้วกูจะเลือกหาหอกอะไร สีอื่นได้ไหม
มีดำ ไม่มีดำก็น้ำตาลสิ
เฮ้ย เลือกยาก โอเค ต่อไปผมหลัง ผมตรง ใช่มีไหม ไม่มีอาชีพหายละ หรือมีวะ หรืออย่างนี้
เอาดิ
หรืออย่างนี้
เอาแบบไหนได้
เอาอย่างนี้ดีกว่า ได้ละทรงนั้นนะ สวย สวยงาม
บิกินี่ น่ารักอ่ะ โอ้ โอ้ ไม่ใช่ละ character เป็นพิทักษ์อ่ะ น่ารักอ่ะ
เจ๊เต้นงานกี่เผาเหรอ
น่ารักอ่ะ
นี่อย่างเจ๊ต้องสั้นๆ
ตู่เลย
อยากได้สีอะไร
อยากได้สีม่วง
ม่วงจังเลย
อุ้ย
แล้วมึงจะใส่ทำไมวะทั้งที่เป็นชุดเดสนี่
ตูดด้วย
ตาเป็นแบบนี้
กี่เผาแล้วก็ขี่เผา
แลดูสวยนะ เอาถุงน่อง
ต่อไปข้างนึง หน้าตาดีดี
เอาไป พวกนั้นเขาสีม่วงหมดเลย
นี่
ยกเว้นผมสีดำ
ใครไม่รู้ก็บ่น
ตรงนี้ใช่ปะ เต็มหน้าเลย
ผมเขาเยอะมาก
นี่แหละอันนี้แหละ ส่วนแว่นแมวแว่นอะ จะใส่แว่นไหม
มีคนในแก้มด้วยมันก็เป็นสองแก้มเสร็จแล้วอีกคนนึงพักให้แห้งก่อน
ไม่รู้ เขาเป็นกระต่ายนะยะ ตูด
กระต่ายอยู่ไหนอะ
ใส่
กระต่ายมันอยู่ข้างบนนะ
กระต่ายมีไหมอะ นี่ไง กระต่ายสีอะไร
เล็กไปไหม
สีม่วง
มันมีอันยาวอันนึงอะ
มีหรือ
ยาว
มีข้างบนอะ
แก้มแก้มแก้มหน่อย
นี่มันหูกวาง
ไม่เขาเจอ
นี่นะ
อ่ะ น่ากลัวมาก กระต่ายเขาสีดำกระต่ายเขาสีดำ น้ำตาลนั่นแหละ
ต่อไปตังหู นี่
ม่วง
เจ๊บอกเจ๊ชอบม่วง
มาแรง
ไม่ช่วยเขาแต่งหน้าก่อน
ส่งมาทางไลน์
เยอะ
แต่งหน้าแต่งหน้า
ส่งมาทางไอ้นั่น
ใส่ถุงมือไหมครัช
ใส่เลย
หรือใส่กำไล
ใส่ตรงมือ
มึงจะม่วงไรหนาแม่งม่วงทั้งตัวเลย ใส่แว่นไหม
ไม่ใส่อะใครจะไปใส่
ตะตะตะเต
ใส่แล้วมันแบบ น่ากลัวมาก
โอเคไม่ใส่
หน้าแมวอะดี ไอตูดด้วย
นี่มัน
พับเผ็ด
ผับเป็ด <laughs> หน้าตาดูกะหรี่
หน้าตา พี่แอคคอร์ส
เออ เจ็บปากมาเหรอ เราล้อเล่น
<laughs> อะไรวะ
ที่อะไร
เปลี่ยนตาดีกว่า
ตามันแบบดูแปลกๆเนาะ
เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตา
กี่เผา ก็ต้องมาบอกให้วิ่ง
มาแล้ว ตัวนี้เอาให้ตับกลับละ
นี่อันนี้
ยาเป็นยาพู
ต่อไป กระต่ายน้องกระต่ายน้องกระต่ายใช่ป่าวะไม่ใช่
นั่งแจ
กระต่าย นี่มันแมวกระต่า
นั่นไงกระต่าย
ย ตายสีอะไรสีน้ำตาลเถอะขอร้อง
ก็ใช่สีน้ำตาลไง
จะเอาปีกไหม
ปีกจะบ้าเหรอกระต่ายบินได้
<laughs> มโนเรื่องกระต่ายบินได้เลยอะ เราจะเลือกแกลเลอรี่จากการโปโต้ ตุ้ยของฉันเอง แกลเลอรี่แกลเลอรี่แกลเลอรี่
อันนี้ไม่ต้องเอา
โอ้
อืม
เยอะแยะตาแปะขายทั่วที่ไข่เงาะแงะตาแปะเป็นลม
เขาพี่ก็เลื้อนเอง
ไม่มียาดม
ไม่มีไอบี้
ไม่มียาดมเป็นลมคาโต๊ะ
No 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 no
เราจะเลือกอันไหนดีครับ
มันก็เคะไปนะ
ไม่ต้องมาเคลียร์ไปเร็วมาก
ค่ะ
อะไรมันเคะไปอะ ไอ้ไงอะ
นี่
ภาพดำ
หน้าตาดีกันหมดเลย แล้วก็มา
น่ากลัวมาก
ใช่ถูกต้อง
พี่เขาชอบ
เราจะไม่เลือกละ
พี่เอาคนไหนเขาบอกเลยนะ
แล้วห้องมัน
นี่
เราจะมโนถึงตอนมันอาบน้ำดีไหมหรือว่าตอนมันค่อยเขาได้หายหรือว่าตอนนั้นอยู่ในป่าใช่กระต่ายอยู่ในป่าถูกต้องแล้ว
เอา
เราก็ทำการ เซฟแปะ คุณได้เซฟเรียบร้อย สำหรับวันนี้รอเล่นยังไม่จบ ต่อไปเราจะทำการ ทำใครต่อดีครับ
คนแรก
เฮ้ยถ้าอ่านนานมันจะ
ไอ้นั่นเองใคร
เอาเป็นว่าเดี๋ยวตัดเป็น EP 2แล้วกันนะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย จุบุจุบุ